ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับวิชัยที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับวันนี้เรามีบูธอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์เดี๋ยวพี่ชัยพาชมนะครับรถคันนี้ ถือว่าเด่นๆนะครับเป็นรถที่สี ส้มนะครับอันนี้สีส้มแล้วก็เป็นรถที่เด่น รุ่นนี้นะครับจะเป็นรถ เอเวอเรสต์รุ่นเทนนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,334,000 บาทเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันว่ารถรุ่นนี้ มีเด่นๆแบบไหนบ้างนะครับ มาชมช็อตแรกเลยก็คือระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า LED นะครับเป็นไฟหน้าดวงนี้เป็น C-cam มีระบบ Daylight เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างก็เป็นไฟสปอตไลท์ ก็มีความสวยงามโดดเด่นมากๆ ถัดมาด้านบนนะครับก็จะมี กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นสีโครเมียม มีรูระบายความร้อนขนาดใหญ่ และมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดด้านหน้านะครับ ก็ทำให้ รถ ให้ความปลอดภัย ส่วนฝากระโปรงด้านบนนะครับก็เป็นฝากระโปรงที่ดีไซน์มาให้ใหม่แล้วเป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่นะครับมีทั้งส่วนโค้งส่วนเว้าและ จุด ปะทะของมวลศาสตร์ในการ ขับรถนะครับ นั้นการปะทะลมของ ระบบฝากระโปรงอันนี้ถือว่ารีดลมได้ดีนะครับ และ มาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยครับคิ้วก็จะเป็นคิ้วสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ยางของเราเป็นยางของ กู๊ดเยียร์ นะครับ ซีรีส์ยางนะครับก็เป็นซีรีส์ 255/55R18 นะครับ ก็เป็นยางใหญ่นะครับ เป็นยางที่เกาะถนนได้ดีเลย มาชมด้านข้าง ด้านข้างก็เป็น ที่รูระบายความร้อนแล้วก็บอกเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ตามด้วยขอบที่เป็นสีโครเมียมนะครับอักษรที่เป็นสีโครเมียม กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าตัวนี้เป็นระบบไฟ LED นะครับ ก็ เป็น รถที่ ให้ความดูชัดในการมองด้านข้างนะครับแล้วก็ ให้ความปลอดภัยนะครับ ส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นแหลกหลังคาสีดำนะครับอันนี้จะตัดมากับบอดี้ตัวรถ ส่วนถัดมาเรื่อยๆนะครับตัวมือจับนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นกุญแจ Immobilizer นะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะใช้สำหรับรถรุ่นนี้แล้วก็บันไดข้างก็มาพร้อมกับ ตัวรถเลยนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นบันไดข้าง แบบใหญ่มากๆเดี๋ยวถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เป็นระบบวัดลิงก์นะครับรถรุ่นนี้จะเป็นระบบดิสสี่ล้อนะครับ ระบบเบรกABS EBD ก็ให้ความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับเป็นไฟหลอด ก็ถือว่าสง่า สวยนะครับ แล้วข้างบนจะเป็นสปอยเลอร์มีไฟ เบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มีไล่ฝ้ามีไฟปัดน้ำฝนนะครับรวมทั้งมีกล้องด้วยนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้ กันชนท้ายเป็นกันชนท้าย ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุด ก็ถือว่าให้ความหรูหรานะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวพี่ชัยพาชมด้านในนะครับ ด้านในนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับก็ให้ความ กว้างนะครับความ OR นะครับก็ถือว่ากว้างมากมายเลย แล้วมีปลั๊ก เสียบนะครับเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเสียบ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด7ลูกนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นขนาด Sync 4นะครับขนาด หน้าจอนะครับขนาด 10.1 นิ้วนะครับ หน้าปัดก็ขนาด 8 นิ้ว สวยครับภายในหรูหรามาก ระบบเบรกก็เป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะครับวางแก้วน้ำอันนี้รุ่นนี้ก็จะมีให้กับลูกค้า และมีที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาพี่ชัยนะครับ เบอร์ 0925635369 หรือไลน์นะครับ wwwn55 ก็พี่ชัยฝากกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย